สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ อีกคลิปหนึ่งของผมนะครับ <coughs> ก็มีลูกค้านะครับเข้ามาถามเยอะ เกี่ยวกับ ลูกมะพร้าวที่ ปาดหัวนะครับ กับไม่ปาดหัว อันไหนดีกว่ากันนะครับ ในส่วน ของเราก็คือ จะปาดหัวในลักษณะนี้ ผมจะมาบอกก่อนนะครับ ว่าวิธีการปาดหัวเนี่ย ปาดหัวมะพร้าวเนี่ย ลักษณะของเขาเนี่ย ที่ดีดียังไง นะครับ <coughs> การปาดหัวมะพร้าว หนึ่งเลยนะครับ หน้าแล้ง เวลาหน้าแล้งนะครับ เราปาดหัวมะพร้าวเนี่ย เพื่อให้น้ำเนี่ยซึมเข้าไป ในตามะพร้าว นะครับ ทำให้ มันงอกเร็ว ครับ อันนี้มีส่วนเลย งอกเร็วมีส่วนเลย ก็คือถ้าเรา นะครับ <coughs> งอกเร็วเราก็ขายได้เร็วนะครับ แต่เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ความคงทน เวลาขายนะครับ ความคงทนเนี่ย ถ้าเราปาดหัวมะพร้าวนะครับ ในหน้าฝนนะครับ หรือ <coughs> ปาดหัวมะพร้าวเยอะเกินไป อย่างของผมเนี่ย ผมเพาะตอนที่มันหน้าแล้งเข้าหน้าฝน ผมปาดหัวมะพร้าว ค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะ ส่วนมากคนเขาจะปาดกันแค่ นิดเดียวนะครับ ปาดนิดเดียว <coughs> ที่ผมปาดเยอะก็เพราะว่า พอมันติดแล้งเนี่ย เราลดน้ำเข้าไปในลูกมะพร้าวเนี่ย มันจะไม่ซึมเข้าไปในลูกมะพร้าวนะครับ ทำให้มันงอกช้านะครับ แล้วส่วนของ <coughs> หน่อนะครับ ที่งอกขึ้นมาเนี่ย <coughs> มันจะมีความเขาเรียกอะไรครับ ไม่แข็งแรง นะครับ ไม่แข็งแรง ไม่แข็งแรงเนี่ยคืออะไรที่เราปาดไปเยอะเนี่ย ไม่แข็งแรงคืออะไร ถ้าเราปาดไปเยอะนะครับ เปลือกมะพร้าวตรงเนี้ย เปลือกมะพร้าวตรงเนี้ยขุยตรงเนี้ย มันบางนะครับ พอมันบางปุ๊บ หน่อเนี่ย มันแทงขึ้นมา เราลองคิดนะครับ จากตามะพร้าวแทงขึ้นมาข้างบนเนี้ย จากสักแค่นี้แค่นี้ครับ มันถึงตามะพร้าวแล้ว ถ้าเราไปกระแทกตรงหน่อเนี้ย แทกตรงหน่อเนี้ย นิดเดียวเอง มันก็จะหักไปนะครับ หักไป มันก็จะเสียเลยครับ คือเสียเลย <coughs> แต่ถ้า เข้าหน้าฝนนะครับเข้าหน้าฝนเราก็จะปาด หัวมะพร้าวบางๆ ปาดเหมือนกันนะครับเพื่อให้น้ำมันซึมเข้าไปได้ข้างในได้ดีแต่เราปาดให้บาง ปาดตรงเนี้ยให้มันไม่ใช่บางครับปาดให้หนา ครับปาดให้หนาเลย เพราะว่าถ้าเราปาดบางอย่างเงี้ย เวลาเข้าหน้าฝนเนี่ยน้ำเข้า พอน้ำเข้า ตาของมะพร้าวข้างในเนี่ยมันเปื่อย มันเน่ามันก็ไม่งอกนะครับ เราถึงทำการปาดตรงนี้ให้บาง ปาดออกให้บาง ครับ <coughs> แล้วพอเราปาดบางหน่อมะพร้าวที่ขึ้นจากตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาจากตรงนี้ มันจะยาวหนาแล้วมีความแข็งแรงมากกว่า นะครับ <coughs> แต่ผมเนี่ยลูกเนี้ย ตอนที่ผมเพาะในช่วงเนี้ยมันติดหน้าแล้งผมเลยปาด ค่อนข้างที่จะเยอะเกินไปนะครับแต่หน่อเนี้ย ถ้ามันโตขึ้น มันก็มีความแข็งแรงของมันอยู่แล้วแต่การขนส่งเนี่ยหน่อเท่านี้ของผมก็ไปแล้วนะครับขายแล้วหน่อเท่านี้ของผมก็ขายแล้ว นะครับส่วนมากจะยาวกว่านี้นะครับประมาณสักคืบหนึ่งของผมก็จะไปแล้วนะครับ หน่อเท่านี้ <coughs> แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ นะครับที่ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะๆเลยว่า ปาดกับไม่ปาด อันไหนดีกว่ากัน ผมจะบอกว่า มันมีดีทั้งคู่อะครับปาดกับไม่ปาด ถ้าเราปาดมันก็งอกเร็ว มันก็ขึ้นตรงกับที่เราปาด นะครับขึ้นตรงกับที่เราปาด นะครับ ส่วนที่ เราไม่ปาด ก็มีที่เราไม่ปาด อันเนี้ยมันเป็นพันธุ์ของน้ำหอม มันเป็นพันธุ์ของน้ำหอมที่เราไม่ปาด ที่ผมไม่ปาดเพราะอะไรครับ เพราะว่าน้ำหอมเนี่ยผมไม่ค่อยได้เน้นขายส่วนมากอะผมจะขายแต่พันธุ์มะพร้าวพันธุ์ชุมพร2ครับ ส่วนน้ำหอมเนี่ย ผมจะขายเฉพาะคนที่แบบว่ารู้จักกันจริงๆก็คือ เห็นแล้วชอบก็เอาไป5ต้น10ต้นนะครับผมก็จะขายเฉพาะ น้ำหอมตรงนี้ที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วไปดูได้นะครับมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยดกมาก นะครับพันธุ์นี้ของใต้ดกมาก แล้วก็น้ำก็หอมครับไม่แพ้กับบ้านแพ้วหรอกครับ เราเอง ไม่ค่อยได้ทำขายเพราะว่ามันขึ้นยากน้ำหอมเนี่ยผมบอกเลยนะใครที่ คนไหนที่ซื้อต้นพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมเนี่ย ราคาต้นหนึ่ง70-80 บาทเนี่ยผมบอกให้เลยอย่าไปต่อราคาเขาเลย ต่อได้ต้น3 บาท4 บาท5 บาทต่อนะครับ มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเพาะไปเลย100 ลูกพี่จะได้อยู่แค่ประมาณ60 ลูกหรือ50 ลูก มันได้เท่านี้จริงๆครับแล้วมันก็ไม่ขึ้นผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมะพร้าวน้ำหอมนี่ทั้งปาดหัวกับไม่ปาดน้ำเข้าไปแล้วชื้นแล้วอากาศ มันก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ <coughs> น้ำหอมเนี่ยคนที่ทำขายน้ำหอมเนี่ยลองไปถามเขาดูว่าทุกคนจะตอบเหมือนกันนะครับ เพาะ100 ลูกได้แค่60 ลูกจริงๆครับ <coughs> ส่วนมาเข้าเรื่องครับเรื่องมะพร้าวที่หน่อขึ้นในลักษณะเนี้ยขึ้นลักษณะตรงนี้ บางคนก็ถือว่าขึ้นตรงกลางหัวขึ้นตรงกลางหัวตรงเนี้ย ไม่ดีนะครับ แต่หน่อที่ขึ้นตรงกลางหัวตรงเนี้ยมันจะขึ้นแหลมขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้นตรงขึ้นมาอย่างนี้ อันเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นตรงขึ้นมาอย่างนี้การที่มันขึ้นตรงมาลักษณะเนี้ย ก็คือมะพร้าวเนี่ยมันถูกตั้งอยู่อย่างนี้ หน่อมันก็จะขึ้นไปลักษณะนี้นะครับแต่เราอะตั้งมะพร้าวแบบนี้ เห็นไหมครับตั้งมะพร้าวแบบนี้ หน่อมันก็จะขึ้นในลักษณะนี้นะครับขึ้นลักษณะนี้ มันไม่ได้เป็นแบบคำโบราณบอกนะครับว่าถ้ามะพร้าวขึ้นในลักษณะหัวตรงอย่างนี้ เขาบอกว่าเอาไปปลูกแล้วฟ้าผ่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับมันเป็นของโบราณคำโบราณนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเอาไปปลูกแล้วเนี่ย30 40 ปี50 ปี ลืมแล้วครับต้นไหนไม่รู้ว่าเราปลูกไปที่มันต้นยาวต้นที่มันออกหัวโดดๆเนี่ยว่าต้นไหนพอฟ้าผ่าก็บอกว่าต้นนั้น คือเราก็ไม่รู้ตรงนี้เหตุผลของคนโบราณนะเชื่อไว้มั่งก็ดีครับ <coughs> แต่ของเราอ่ะ เราวางลูกลักษณะนี้พอหน่อมันขึ้นลักษณะนี้ นะครับขึ้นลักษณะนี้ มันปลูกได้นะครับ คำถามเนี้ยมากันเยอะเลยว่า เวลามาซื้อพันธุ์มะพร้าวเนี่ยพอเจอของผมออกลักษณะเนี้ย โอ้พี่ครับทำไมพี่คะทำไมมันออกตรงนี้แล้ว ไม่อยากได้เลยอยากได้ที่เป็นแบบนี้ครับอะไรเงี้ยผมก็บอกว่า มะพร้าวเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าเราปาดหัวก็จริงนะ ปาดหัวก็จริง ปาดแบบลูกเนี้ย ลูกนี้ก็ปาดเห็นไหม ลูกนี้ก็ปาดหัว แต่มันก็ไม่ได้ออกตรงนี้มันก็ไม่ได้ออกตรงนี้ ไม่ได้ออกตรงนี้เห็นไหมมันก็มาออกตรงหัวนี่เหมือนกันนะครับมันเป็นบางลูกนะครับที่ว่าอยู่เป็นบางลูก ที่มันมาออกตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับ ลูกเนี้ย มันแก่เกิน มันแก่เกินเราไปสอยเนี่ยมันแก่เกินมันเป็นสีดำแล้วนะครับมันเป็นสีดำแล้ว พอมันเริ่มงอกมันงอกอยู่ข้างในเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันงอกอยู่ข้างในเรามองไม่เห็นนะครับ เราเอามาตั้งลักษณะนี้ ตั้งลักษณะนี้ มันก็งอกออกมาแล้วครับมันงอกออกมาแล้วมันก็ไม่เลยไม่งอกออกตรงนี้ นะครับแต่ถามจริงๆอ่ะมันปลูกได้ไหมมันก็อยู่ทรงเนี้ย อยู่ทรงเนี้ยมันก็ปลูกได้ ปกติของมันมันก็ปลูกได้ จริงๆอ่ะ <coughs> ในลักษณะของตรงนี้นะลักษณะของตรงนี้นะ แข็งแรงนะ แข็งแรงมากผมบอกให้ตรงเนี้ย แข็งแรง นะแต่ไม่ใช่โยนจน พวมข้างในจาวข้างในเนี่ยมันหลุด ไอ้จาวข้างในเนี่ย มันก็เหมือนไข่แดงนะเหมือนไข่แดง เหมือนไข่แดงให้ต้นเนี้ยไปกิน นะครับพอต้นเนี้ย ไปกินไข่แดงข้างในไข่แดงก็คือจาวนั่นแหละถ้าจาว มันหลุดออกมามันจะมีคลิปที่ผมเคยทำให้ดูนะครับคลิปนะว่าจาวมันหลุดออกมาพอจาวมันหลุดออกมาเนี่ย มันก็จะ ต้นเนี้ย มันก็จะตายนึ่งตายนึ่งคือมันตายมันแห้งตายอยู่ดีมันตายไปเฉยเลย บางคนไปปลูกแล้วก็ไม่เข้าใจ ซื้อมาแล้วเนี่ยต้นขนาดนี้โอเคปลูกพอเราซื้อมาเนี่ยเราโยนลงจากรถ โยนลงจากรถหรือวางแรงๆวางกระแทกเนี่ยไอ้จาวข้างในมันหลุดพอมันหลุดเสร็จพอเราไปปลูก มันก็ตายนึ่ง พอมันตายนึ่งเนี่ย เราก็ไม่รู้สาเหตุนะครับส่วนมากผมไม่ได้มาผ่าดูต้นที่ตายว่ามันเป็นเพราะอะไรก็คือจาวเนี่ยมันหลุดออกไปเขาก็ไม่มีน้ำเลี้ยงที่กินข้างในเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ารากเนี่ย มันยังไม่ออก เห็นไหมครับมันรากมันยังไม่ออกมันยังไม่มีรากออก มันก็กินไข่แดงข้างในนั่นแหละครับมะพร้าว <coughs> เรา เวลาเราจะเอาไปปลูกเนี่ยเราต้องทนุถนอมมันนะครับต้นเท่านี้ อย่าให้จาวข้างในมันหลุดหรือจะวางก็วางให้เบาอย่าให้ต้องกระแทกมัน นะครับ ในส่วน หน่อที่งอกตรงนี้ จริงๆมันปลูกได้มันมีความแน่นนะครับ มีความแน่นจริงๆเรา จะเชื่อคนโบราณดีไหมมันก็เชื่อไว้ก็ดีเหมือนกันแต่ว่า เราเป็นเกษตรรุ่นใหม่นะจริงๆนะครับเราเป็นเกษตรรุ่นใหม่เราทำเกษตรรุ่นใหม่เนี่ย เราต้องลองอะไรหลายๆแบบครับลองหลายๆอย่าง นะครับ ไม่จำเป็นต้องจำเจไม่ต้องเป็นต้อง ทำเหมือนปู่ย่าตายายที่เราทำมานะครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับ เราก็ พลิกแพลง ใช้ได้กับ หน้างานเราอะหน้างานเรามันเป็นยังไงเราก็ลองปลูกอย่างนั้น นะครับ ลองดูครับแต่จริงๆแล้วมะพร้าวนะครับถ้ามันขึ้นในลักษณะนี้ปลูกได้ 100% แล้วมีความแข็งแรงด้วยนะครับความแข็งแรงมากกว่าอันนี้อีกนะครับอันนี้ความแข็งแรงมันไม่ค่อยมี นะครับความแข็งแรงเนี่ยมันไม่ค่อยมี ผมก็จะบอกว่า แต่มันสวย เวลาขึ้นอย่างเงี้ยมันสวยเวลาหน่อมันยาวขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ยหน่อมันยาวขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะดูสวยดีครับมันจะดูสวยแค่นั้นเองครับจริงๆอ่ะแล้วก็เวลาเรารดน้ำรดอะไรเนี่ยมันก็ลงไปที่หัวมันก็ไวแป๊บเดียวมันก็ขึ้นแล้ว2 เดือนนะครับ แต่ส่วนในลักษณะอย่างเงี้ยกว่าจะขึ้นนะใช้เวลา3 เดือน 3 เดือนถึงจะขึ้นในลักษณะนี้เพราะอะไรไหมครับ มันต้องเกิดจากความชื้นข้างในเท่านั้นเท่า ความชื้นที่อยู่ในลูกมะพร้าวเท่านั้นเวลาเรารดน้ำเราก็รดแต่ข้างนอก น้ำก็เข้าไม่ได้มันก็เข้าไม่ได้มันก็เข้าได้แต่หัวอย่างเดียวพอเข้าแต่หัวมันก็จะออกมา ตรงที่เรารดน้ำเนี่ยขึ้นมา ครับ ขึ้นมาตรงนี้ ครับ ปลูก ลองดูครับจริงๆมันปลูกได้ หลายแบบครับมะพร้าวเนี่ยปลูกได้หลายแบบไม่จำเป็นต้องหน่อปาดหัวแบบนี้ นะครับอย่างนี้ก็ปลูกได้ ครับ แล้วมันแข็งแรงด้วยมันทนด้วย แต่เวลาที่ผมเพาะหน้าฝนเนี่ยส่วนมาก มะพร้าวเป็นมะพร้าวพันธุ์ชุมพร2เนี่ยผมจะเพาะอย่างนี้ฮะ เพาะอย่างนี้ การเสียหายเนี่ยเวลาผมฝนตกหนักๆเนี่ย ฝนตกหนักๆเวลาเราเพาะลูกมะพร้าวลองเอาไปใช้ดูนะครับเราได้มะพร้าวมาเนี่ย10 ลูก20 ลูกเนี่ยเราวางไว้อย่างนี้เลย วางไว้อย่างนี้เลยวางไว้ใต้ร่มให้โดนน้ำฉีดน้ำล้างน้ำอะ พอมันโดนความชื้นนะครับมันก็จะงอกขึ้นมาเองอย่างนี้แต่มันใช้เวลานานนะครับคนที่เพาะขายเนี่ยเขาจะไม่ใช้ลักษณะนี้ แล้วคนซื้อก็จะติดเป็นนิสัย ติดเป็นนิสัยไปเลยว่า มะพร้าวเนี่ยมันไม่สวยเลยมันออกตรงนี้มันไม่สวย เพราะว่าเราไม่ได้ปาดหัวมันของปลอมหรือเปล่า มะพร้าวพันธุ์ปลอมหรือเปล่า มะพร้าวพันธุ์ปลอมผมก็ไม่เข้าใจว่ามะพร้าวพันธุ์ปลอมคือมะพร้าวเลย อันนี้ลูกค้าเนี่ยผมเคยโดนมาคนหนึ่ง ถามผมว่าส่งมะพร้าวไม่ปาดหัวมาให้นี่มันเป็นของปลอมเปล่าแล้วที่ปาดหัวมันเป็นของจริงเปล่า ผมก็ว่ามันการันตียังไงอะไอของปลอมของจริงอ่ะผมส่งไปมันเป็นแตงโมอ่ะ <laughs> มันก็ไม่ใช่แตงโมมันก็คือมะพร้าวเหมือนกัน แต่ลูกค้าไม่เข้าใจว่ามันคือเราก็ไม่ได้อธิบายลูกค้าด้วยตอนส่ง มันเป็นมะพร้าวตอนที่เราเพาะหน้าฝนนะครับเราจะไม่ปาดหัวแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเสี่ยงกับการที่มันเน่า เราถึงไม่ปาดอย่างนี้นะครับ ครับ ผมก็มาแนะนำให้รู้กันว่าจริงๆอะมะพร้าวแบบเนี้ยมันก็ปลูกได้นะครับไม่ใช่ว่าเชื่อคำโบราณ ลองปลูกดูครับ ไม่เสียหายอะไรถ้าเจออย่างเงี้ยลองปลูกดูสัก5ต้น10ต้นดูนะว่ามันเป็นลูกไหมมันก็เป็นนะครับ แต่อย่างเงี้ย มันก็สวยดีเวลามันขึ้นนะครับพอมันขึ้นมันก็สวยดีนะครับแต่ความแข็งแรงของหน่อมันเนี่ยตรงเนี้ย ความแข็งแรงของหน่อเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเราก็ถูกกระแทกอะไรมันไม่ค่อยดีถ้าเราหน่อมันยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับตรงนี้มันก็จะตื้นลงตื้นลงนะมันก็ความ แข็งแรงมันก็จะน้อยลงไปครับ แต่การปลูกแบบเนี้ย ก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมขอฝาก คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับครับผม ขอบคุณครับ